เปิดประเดิมสัปดาห์ที่ สาม ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยคว้าชัยเหนือเกาหลีใต้ ด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ในสัปดาห์ที่ สาม กลุ่ม หก นัดที่ เก้า ที่อาร์แมดอารีนา เมืองโซเฟีย ประเทศบัลแกเรีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมลูกยางสาวไทยอันดับ สิบสี่ ของโลก กลับมาลงสนามพบกับทีมโสมขาวเกาหลีใต้ อันดับ สิบเก้า ของโลก โดยทีมสาวไทยเหนือกว่าสามารถเอาชนะทีมเกาหลีใต้ แบบไม่ยากเย็นไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้ทีมลูกยางสาวไทยอันดับ สิบสี่ ของโลก โชว์ผลงานในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ออกมาได้อย่างน่าประทับใจหลังจากเอาชนะทีมบัลแกเรีย เซอร์เบีย จีน และแคนาดา โดยพ่ายให้กับเบลเยียม โปแลนด์ ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ทำให้ตอนนี้แข่งขันไปแล้ว แปด นัด ชนะ สี่ แพ้ สี่ มี สิบสอง แต้ม รั้งอันดับที่ แปด ของตารางคะแนน ยังคงมีลุ้นในการผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้าย โดยตารางคะแนนยังไม่รวมนัดที่ เก้า ที่เอาชนะเกาหลีใต้มาได้นัดต่อไปทีมลูกยางสาวไทยอันดับ สิบสี่ ของโลก จะลงสนามพบกับทีมโดมินิกัน ซึ่งเป็นทีมอันดับ เก้า ของโลก ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย โดยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า